ข้าวหลาม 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 กว่าจะเป็นข้าวหลามได้ กว่าจะเป็นข้าวหลามได้ ดู อันนี้เป็นดอก หลาม ผักกะเดา ผักหวาย ถั่ว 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 ถั่วเยอะ เยอะ เยอะ โอ้ย จักบาทนู่นน่ะ บู๊ย บักอย่างหลายเลย <laughs> ก็ 20 บาท <laughs> ป๊าด คนละ 20 ได้ 3 กำเลย 20 บาทครับ เบิ่งบักอย่างหลายดู ไฟเซ่จังบ่ ไฟเซ่เลย เออ ทางฝั่งลาวปลูกเอง ปลูกเองขายเอง ปลูกเองขายเอง อันนี้ปลูกเองขายเอง โอ้ย ดอกกะหล่ำ ดอกใหญ่ดอกเต ครับ ดอกใหญ่ดอกเต ภูดิศชาแนล ช่องใหม่ๆ ช่องน้อยๆ ฝากเนื้อฝากตัว กดติดตามด้วยครับเด้อ ครับผม สวัสดีครับ